สวัสดีครับ ชาวราศีมังกรครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิป เช็คครับเปิดชะตาฟ้าของคุณครับว่า พรใดครับการอธิษฐานจิตครับข่าวดีเซอร์ไพรส์ของขวัญดีๆหรือพลังงานดีๆที่จะเข้ามาหาคุณครับชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าคุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีก็ได้ครับดูได้หมดเลยครับคลิปในช่องผมนี้นะครับเพราะว่าผมมุ่งเน้นไปการที่ให้คุณได้รับพลังงานบวกให้คุณได้ รับเขาเรียกว่าแนวทางการ guideline ผ่านไพ่ผ่าน message ต่างๆนะครับที่ผมสามารถที่จะส่งออกไปได้เนาะเป็นพลังงานบวกเป็นกำลังใจหรือเป็น message ดีๆส่งออกไปนะครับดังนั้นข้อความผ่านไพ่บาง ครั้งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับก็ ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังครับ ชาวราศีมังกรครับ พรดีๆที่กำลังจะเข้ามาข่าวดีครับเซอร์ไพรส์สิ่งดีๆต่างๆที่จะเข้ามาหาคุณครับใน ราศีมังกรนี้นะครับจะเป็นอย่างไร Action ครับ หมายเลขสิบห้า การกระทำเนาะการลงมือทำครับหรือทุกๆพลังงานจากการ action ของคุณเนี่ย จะเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดทั้งหมดเลยครับ ใหม่นะครับขอใบเดียว พรใดข่าวดีเซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามาหาคุณครับ Nourishment ครับ ไพ่สองใบนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเหมือนของชาวราศีเมษเลยนะครับก็คือ การ action ครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในทิศทางที่ดีขึ้น Nourishment คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ Nourishment คือเหมือนแบบ พลังงานของคุณสมบูรณ์มันก็เลยทำให้เนี่ยคุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามาสิ่งดีตรงนี้นะครับอาจจะเป็นการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับอาจจะเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการมีเงินกินเงินเก็บเงินใช้นะครับหรือนะครับการเลือกครับที่จะให้ตัวคุณเป็นพลังงานที่ดีก่อนไพ่ใบนี้ครับคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาหาคุณพรความปรารถนานะครับเรื่องราวดีๆเซอร์ไพรส์ปาฏิหาริย์หรืออะไรก็ตามที่เป็นพลังงานดีๆมันจะมาจากพลังงานตั้งต้นในตัวคุณทั้งอารมณ์การกระทำความคิดนะครับหรือแม้แต่ เรื่องราวในเรื่องของจิตใต้สำนึกหรือ mindset ของคุณไพ่ใบนี้ครับอาจจะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่คุณอาจจะต้องซื่อสัตย์ครับกับตัวเองนะครับว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตคุณต้องการความสุข ความสุขของคุณคืออะไรคุณต้องการความสำเร็จความสำเร็จของคุณคือรูปแบบไหนคุณอาจจะต้องเห็นแยกย่อยออกมาแล้วก็ action ในปัจจุบันนี้ครับให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองไพ่ action เนี่ยมันอาจจะบอกถึงนะครับว่าเวลาที่หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับของคุณมาถึงแล้วคือถ้าคุณอยากจะมีดวงที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงจากเดิมเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการ action ในทุกๆมิติของคุณนะครับ ก็คือกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ บางครั้งความกลัวมันเป็นสัญชาตญาณของเราที่ protect เราเนี่ยไม่ให้เราลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มันสร้างผลดีให้ชีวิตของคุณ มันสร้างผลดีให้สังคม มันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นหรือสังคมดีขึ้นอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องกลัวเลยนะครับ ที่จะทำมันเนาะ ดังนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะพูด พูด พูด พูดนะ มันอาจจะพูดถึงความกล้าที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับของตัวคุณ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาครับ ของขวัญพรสิ่งดีๆครับ เซอร์ไพรส์ครับ ดีๆที่อาจจะเข้ามาหาชาวราศีมังกร Fight ครับ Spring Equinox Eagle นะครับ Fly Fly นะครับ หรือบินนะครับ ไปให้สูงขึ้นเนาะ ไพ่ Eagle เนี่ยสำหรับผม ผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นมุมมองที่กว้างไกล เป็นเหมือนวิสัยทัศน์นะครับ ของตัวคุณก็ได้ แล้วก็มี Change ครับ เหมือนเป็น Angel ครับ เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหมือนเป็นพลังงานบางอย่างที่ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ยมันมาพร้อมกับหมายเลข สามสิบเอ็ด ที่เป็นเหมือนกำลังโบยบินเนาะ มันให้อารมณ์คล้ายๆกับ ตอนนี้ครับมันถึงเวลาแล้วครับที่จะให้คุณนั้นได้เห็นถึงศักยภาพเห็นถึงความสามารถของคุณ พรดีๆของขวัญหรือสิ่งที่จะเข้ามาครับมันมาจากความกล้าคิดกล้าตัดสินใจหรือการกล้าที่จะลงมือทำนะครับ ช่วงเวลาแห่งการรอเนี่ยมันได้หมดไปละ มันคือช่วงเวลาของการที่คุณมีไอเดียอะไรที่คุณอยากจะทำคุณอยากจะต่อยอดนะครับ หรือจะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น คุณอาจจะต้องเริ่มที่จะเอาไอเดียตรงนั้นออกมาใช้ความคิดนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะบอกว่าอนาคตของคุณนั้นจะเจริญเติบโตงอกงามไปในทิศทางไหน ความคิดที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ หรือ การคิดที่เต็มไปด้วยโอกาสความสามารถเนี่ยที่มันไม่ได้จำกัดคุณไว้แค่ ไม่กล้ากลัวนะครับ กังวลหรืออะไรต่างๆ มันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตนะครับ ให้คุณได้เก็บเกี่ยว สิ่งต่างๆนั่นเอง ดังนั้นของขวัญนะผมรู้สึกว่ามันอยู่ในตัวคุณหมดแล้วเนาะที่ที่คุณสามารถเอาออกมาใช้ได้ ทั้งวิสัยทัศน์ของคุณมุมมองของคุณทั้งการกระทำของคุณนะครับ ให้อยู่ในพลังงานดีๆ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันอาจจะเป็น วัฏจักรของชีวิตครับที่คุณอาจจะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาให้มีอิสระมากขึ้นนะครับ อดีตมันผ่านไปแล้วนะครับ ปัจจุบันคือสิ่งที่คุณจะทำให้อนาคตเป็นไปในแบบที่คุณอยากจะให้เป็น ดังนั้นทุกๆการกระทำการ action ในปัจจุบันขณะนี้ มันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของคุณทั้งหมด ของขวัญพรต่างๆที่เข้ามานะครับ มันจะมาจากการที่คุณเริ่มเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างของตัวคุณ หรือเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณให้เป็นพลังงานที่สูงขึ้น เป็นพลังงานของความสุข เป็นพลังงานของความสงบนะครับ และปลดปล่อยความกังวลต่างๆไป อะไรที่มันไม่ใช่อะครับ คุณก็อาจจะต้องทิ้งไปเนาะ คือบางครั้งอะเราไล่ล่าความสำเร็จ เราไล่ล่าเป้าหมาย หรือเรายึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง แต่เมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมา แล้วเราไม่สามารถยอมรับความจริงได้ตรงนั้นมันก็อาจจะทำให้เราเป็นทุกข์ก็ได้ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นของคุณ และ ดี วาย จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็มา confirm นะครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูการชาวราศีมังกรครับ ของขวัญพรดีๆครับ เซอร์ไพรส์ครับ ที่จะเข้ามาหาคุณ Knight of Cups ครับ King of Wands ครับ Ace of Cups ครับ มี The Moon ครับ The Moon เนี่ยเป็นเหมือนเส้นทางการตัดสินใจนะครับ การเชื่อสัญชาตญาณ การเชื่อเซนส์นะครับ การเชื่อมั่นในตัวคุณ หรือการเชื่อลางสังหรณ์บางอย่างก็ได้ King of Coins ครับ สำหรับพรนะครับ สิ่งดีๆ เซอร์ไพรส์ครับ หรือเรื่องราวดีๆ ที่อาจจะเข้ามาหาคุณเนี่ย ผมรู้สึกว่า Knight of Cups ครับ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยคุณรู้แล้วนะครับว่าคุณต้องการอะไรนะครับ และคุณกำลังพาตัวเองไปสู่สิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังปรับ คุณกำลังฝึกฝนตัวเอง คุณกำลังลองเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมชีวิต หรือลองเปลี่ยนบางอย่างด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะพาคุณนั้นโบยบินไปสู่อิสรภาพ โบยบินไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนาหรือสิ่งที่คุณต้องการ Ace of Cups ครับกับ Knight of Wands มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆเนาะ อารมณ์ดีนะครับ จิตใจที่แจ่มใสนะครับ หรือการรู้ว่าคุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไร มันแสดงถึงการรักตัวเองได้เหมือนกัน ผมรู้สึกว่า Knight of Cups เนี่ย มันให้อารมณ์คล้ายๆกับคุณกำลัง ออกเดินทางเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างที่ชอบ เพื่อทำบางสิ่งบางอย่างที่ใช่นะครับ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นจากความรักนะครับ จากเสียงภายในของตัวคุณ ถ้าถามว่าข่าวดีมันเกิดอะไรได้บ้าง ผมรู้สึกว่าคุณกำลังจะดึงดูดนะครับ สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน มันอาจจะเป็นเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอก อาจจะเป็นในเรื่องของตำแหน่ง อาจจะเป็นในเรื่องของงาน อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจที่คุณกำลังจะทำก็ได้ ที่มันจะนำมาซึ่ง สนามพลังงานออร่า หรือความสดใส ชื่อเสียงนะครับ หรือความสำเร็จในแบบของคุณก็ได้ Ace of Cups อาจจะเป็นความรักก็ได้ ความรักตรงนี้มันก็อาจจะเป็นความรักทั้งในเชิงของ คุณแบ่งปันความรักจากสิ่งที่คุณมีออกไปให้กับคนอื่น คนอื่นได้รับ และคุณได้รับกลับมานะครับ อาจจะเป็นการช่วยเหลือ การ support การสนับสนุน ในไพ่ทั้งหมดเป็นพลังงานที่ดีมากๆครับ นั่นแสดงว่า พรดีๆ สิ่งดีๆ หรือชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย มันมาจาก ทุกๆการ action ของคุณทั้งหมดเลยนะครับ The Moon นะครับ มันก็อาจจะมีความกังวล ความกลัวหรือ panic บ้างเนาะ กังวลคิดมากอะไรต่างๆบ้าง แต่ตราบใดที่คุณเชื่อมั่น แล้วก็พยายามถามตัวเองตลอดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณค่าของมันคืออะไรครับ ถ้าคุณพบเจอคุณค่าของงานของคู่รักของ การใช้ชีวิตของคุณได้ มันจะทำให้คุณมีกำลังใจครับในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ King of Cups เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องราวของธุรกิจการเงินการเติบโตการขยับขยายสำหรับบางคนเนาะในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานก็ได้ หรือสิ่งที่คุณทำนะครับ งานออนไลน์หรือ อะไรก็ตามที่มันเป็นความตั้งใจที่มันเป็นงานของคุณอะผมรู้สึกว่ามันจะให้ผลตอบแทนที่ดีกลับเข้ามา เป็นการเหลือเฟือ เป็นความล้นเหลือ เป็นการมีกินมีเก็บมีใช้ มีเงินต่อเงิน มีเงินลงทุนต่างๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า พรดีๆครับเซอร์ไพรส์ข่าวดีครับ หรือของขวัญที่คุณจะได้รับครับจากจักรวาล ราศีมังกร Past life ครับ Past life เนี่ยคืออดีตที่มันผ่านไปแล้วเนาะ Release your past life karma you are an old soul with deep wisdom healing your past life will raise your vibration ก็คือการปลดปล่อย ก็คือการทิ้งอดีตต่างๆไปนะครับ เหมือนคุณพาตัวเองออกมาจากอดีตได้แล้วอ่ะ เหมือนคุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณคือคนที่กำหนด เส้นทางชีวิตชะตาชีวิตของตัวคุณเอง ด้วยจิตของคุณ ด้วยการกระทำของคุณ ด้วยบุญบารมีของคุณ ด้วยความอดทนของคุณต่างๆ ดังนั้นผมรู้สึกว่า อะไรแย่ๆในอดีตที่คุณได้ทิ้งไป ตัวตนเดิมๆ ตัวตนเก่าๆของคุณที่คุณได้ทิ้งไป มันทำให้คุณได้เติบโต มันทำให้คุณได้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีขึ้น มันทำให้คุณนะครับได้กลับสู่ปัญญาญาณของตัวคุณ มันทำให้คุณมีสติมากขึ้นในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตนะครับ และไพ่ใบนี้กำลังจะบอกกับคุณว่า จังหวะเวลาชีวิตที่ดีเนี่ยมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงมาให้คุณแล้วนะครับ เหมือน change เนี่ยจักรวาลดีวายเข้ามาแทรกแซงคุณแล้วครับว่าเรื่องราวทุกๆการจมทุกข์ ชีวิตที่ผ่านมาที่มันย่ำแย่อะไรต่างๆ ถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับ เพื่อเปิดรับกับเส้นทางที่ดีขึ้น เหมือนไพ่ใบนี้นะครับ เหมือน fly นะครับ บินไปนะครับ ไปยังอนาคตไปยังสิ่งที่คุณมีความสุขนะครับ หรือ enjoy กับมันนะครับ ของขวัญครับ พรดีๆครับ เซอร์ไพรส์ครับ อะไรที่จะเข้ามาหาคุณ ของขวัญครับ พรดีๆ เซอร์ไพรส์ครับ Sanctuary ครับ Take time out from the world spend more time alone meditate or go and retreat ถ้าถามว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์นะครับ หรือของขวัญหรือสิ่งดีๆเนี่ย คือผมรู้สึกว่ามันคือตัวคุณนะครับ มันคือจิตวิญญาณอันสวยงามของคุณนั่นแหละครับ คือของขวัญที่ดีที่สุด ทุกๆความสงบ ทุกๆการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ทุกๆความนิ่ง ทุกๆความสบายกาย ทุกๆความสบายใจ ทุกๆความรักที่คุณเปล่งประกายออกมา ทุกๆการสั่นสะเทือนจากการกระทำ จากอารมณ์ จากจิตใต้สำนึก mindset มุมมองที่มันเป็นบวก มันจะทำให้คุณค้นพบเส้นทางครับ ไพ่ใบนี้คือการปลีกวิเวก หรือการกลับมา คุยกับตัวเอง หรือการกลับมาอยู่กับเขาเรียกว่า บ้านภายในของคุณ หรือจิตวิญญาณภายในของคุณ เพื่อให้คุณค้นพบคำตอบของสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่ ดังนั้นของขวัญพรดีๆ สิ่งดีๆ คือ higher self ในตัวคุณด้วยนะครับ ที่ที่อยู่กับคุณที่คอยนำทางคุณนะครับ ในวันที่คุณหาทางออกไม่เจอนะครับ ในวันที่คุณมืดมนเส้นทางต่างๆ ลองลองถามกับ higher self ของตัวคุณลองจับที่เนี่ย หัวใจของคุณดูครับ แล้วลองขอเส้นทางการ guideline จาก higher self หรือตัวตนภายในตัวตนที่สูงขึ้นของคุณครับว่าคุณจะต้องดำเนินไปในเส้นทางไหนหรือต้องใช้วิธีไหน คุณจะ ได้รับ ข้อความ message หรือ คุณต้องสังเกตเห็นทุกๆอย่างที่เข้ามา คือถ้าคุณมีโฟกัสว่าคุณจะทำอะไรเนาะเพื่อความสุขเพื่อความสำเร็จของคุณ และหลังจากนั้นน่ะสิ่งที่มันเข้ามาทั้งหมดไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันคือสิ่งที่ทำให้คุณไปถึง เป้าหมายหรือสิ่งที่คุณโฟกัสตรงนั้น ดังนั้นทุกๆอย่างที่เข้ามา มันจะเป็นตัวช่วยให้คุณได้ไปถึงเส้นทางที่คุณหวังไว้ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับ สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาขอให้คุณตระหนักรู้ไว้เสมอว่านี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้ไปถึงเป้าหมายที่คุณได้หวังไว้นะครับ เหมือนกัน เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าทรายสัญญาณอะไรครับที่จักรวาลกำลังส่งมาให้คุณ ชาวราศีมังกรครับ ทรายสัญญาณของสิ่งดีๆ ของความปรารถนา ของพร ของขวัญเซอร์ไพรส์ครับที่จักรวาลกำลังส่งมาให้คุณครับ Cocoon of White Light ครับ หมายเลขสิบเก้า Rest in perfect love understand oneness คุณกำลังจะลอกคราบจริงๆด้วย Cocoon เนาะเหมือนดักแด้ที่อยู่ในรังไหมนะครับ คุณได้เก็บตัว คุณได้บ่มเพาะตัวเอง คุณได้ เอ่ออยู่กับตัวเองมาพอสมควรละ มันถึงเวลาที่คุณต้องเปล่งประกาย มันถึงเวลาที่คุณต้องโบยบินสยายปีก ผีเสื้อแค่กระพือปีกครั้งหนึ่งก็สั่นสะเทือนไปทั่วจักรวาลนะครับ ดังนั้นทุกๆการกระทำการ action ของคุณ มันส่งผลต่อรูปแบบชีวิตของคุณทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่าคุณกำลัง action กำลังจะลงมือทำอะไร แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วคุณมีความเชื่อมั่น คุณไว้วางใจตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไว้วางใจในจักรวาลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับ มันจะเข้ามา Rest in perfect love ครับ ก็คือขอให้คุณเนี่ยแค่รักษาระดับพลังงานของตัวคุณเนี่ยให้อยู่ในพลังงานของความรักให้ได้ ให้อยู่ในพลังงานของความเมตตาให้ได้ ให้อยู่ในพลังงานของการให้อภัยให้ได้นะครับ แล้วก็ understand oneness เนี่ยผมรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล connect ถึงกันหมดเลยนะครับ จักรวาลจริงๆถ้าเราดูเนาะเราเกิดจากธาตุใช่ไหมครับ ดิน น้ำ ไฟ ลมนะครับ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเป็นธาตุทั้งหมดในจักรวาลนะครับ จิตของเราเป็นธาตุสว่างหรือธาตุแสงก็ได้เนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าลองมองดูจริงๆ เรา connect กับทุกๆอย่างอยู่แล้ว จักรวาลใช้กฎจักรวาลทำงานกับเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยในไพ่ใบนี้สัญญาณที่จักรวาลกำลังบอกมาหาคุณก็คือ คุณอยู่ในระนาบเดียวกันกับสนามพลังงานของจักรวาล สนามพลังงานดีๆอยู่แล้วนะครับ คุณแค่นั่นแหละครับ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนะครับ ต่อไปแล้วสิ่งดีๆเนี่ยที่อยู่ในระนาบพลังงานเดียวกันนะครับ ก็จะเข้ามาหรือเดินทางมาหาคุณนั่นเอง แล้วก็ Magical Crystal Cave ครับ Switch on your inner light bring forward your gift ครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณมีพรสวรรค์อะไรบางอย่างอยู่แล้วในตัวคุณนะครับ อยู่แค่คุณต้องหามันให้เจอว่าเฮ้ยพรสวรรค์ของคุณอะ คุณจะเอาออกมาได้อย่างไร บางคนมีพรสวรรค์ในการทำงาน พรสวรรค์ในการวาดรูป พรสวรรค์ในการร้องเพลง พรสวรรค์ในการบำบัด healing เยียวยาคนอื่น พรสวรรค์ในการ สื่อสาร พรสวรรค์ในการสอน พรสวรรค์ในการ guideline พรสวรรค์ในการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นสร้างไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยลองดูครับว่าคุณจะเปิดสวิตช์ครับ ความสำเร็จ พรสวิตช์สวิตช์ครับของความหวังของ gift ครับ ของขวัญมันอยู่ในตัวคุณหมดแล้วครับ อยู่ที่คุณจะต้องเอามันออกมาเนี่ยเหมือนไพ่ action มันอยู่ในตัวคุณหมดแล้ว อยู่ที่คุณจะต้อง present มันออกมานำมันออกมาเสนอมันออกมา พาตัวเองให้อยู่ในเส้นทางที่รู้สึกว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่ ในงานที่ใช่ เพราะว่านั่นจะทำให้คุณเปิดรับความอุดมสมบูรณ์และการช่วยเหลือจากจักรวาลอย่างไม่สิ้นสุดครับ ผมไม่รู้ว่าคุณมีพรสวรรค์อะไร คุณมีความสามารถอะไรนะครับ แต่จงเชื่อมั่นในตัวเองครับ แล้วนำมันออกมานะครับ ลองมาดูกันว่าจักรวาลอยากจะ guideline อะไรครับ เพื่อให้คุณเนี่ยได้เปิดรับของขวัญสิ่งดีๆ พรเซอร์ไพรส์ครับของจักรวาล What other can achieve I can achieve too นะครับ คุณจะเข้าถึงพรของขวัญสิ่งดีๆนะครับ หรือเซอร์ไพรส์หรือความสำเร็จหรืออะไรต่างๆของคุณได้เนี่ย ก็คือคนอื่นนะครับ เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกัน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เหมือนเหรียญรางวัลที่หนึ่งเนาะ คุณก็อาจจะต้องหาเขาเรียกว่าไอดอลอะครับของตัวคุณ หรือถอดประสบการณ์จากคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วเรียนรู้ครับ คือเราจะถอดประสบการณ์จากคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วได้อย่างไรก็คือหนังสือครับ ทุกวันนี้มีหนังสือออกมาเยอะแยะมากมาย คุณลองดูครับว่าคุณจะถอดบทเรียนคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไร และหนังสือส่วนใหญ่จากคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ เขาไม่ได้มีต้นทุนชีวิตเหนือกว่าเราเลยนะครับ บางคนติดลบด้วยซ้ำแต่เขาสร้างได้กุญแจหลักเลยคือ mindset คือวิธีคิด เขาอาจจะเชื่อเรื่องโชคชะตาหรือดวงอะน้อยมากๆ แต่เขาเชื่อมั่นในตัวเองในการกระทำของตัวเองแบบมากๆ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเชื่อครับว่าคุณสามารถที่จะเป็นคนในเวอร์ชั่นที่คุณอยากจะเป็นได้ ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมได้นะครับ คุณไม่ต้องแข่งกับใครเลย คุณแค่แข่งกับตัวคุณในอดีตที่ผ่านมาแค่นั้นแหละครับ คุณจะเข้าถึงพรครับ ความสำเร็จสมหวังหรือสิ่งดีๆเซอร์ไพรส์จากจักรวาลได้อย่างไรเอาใหม่เนี่ยครับ the universe uh, the universe <laughs> the universe always surprise me with gift จักรวาลเตรียมของขวัญให้คุณอยู่แล้วแหละ เนี่ยคุณได้รับของขวัญแน่นอนจริงๆครับ ตราบใดที่คุณแบบรักษาระดับพลังงานของคุณได้ ของขวัญมันมาทุกรูปแบบ ของขวัญจะเข้ามาหาคนที่มีความสุข มีพลังงานดีๆ คิดดีมองโลกในแง่ดี มันเหมือนเป็นการมองโลกสวยเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้สำหรับมุมมองผมนะ การมองโลกสวยอะมันคือสิ่งที่ดีสำหรับผมอะ มัน มันทำให้ผมได้ ได้ความโชคดีอะไรแบบแปลกๆเข้ามามากมาย ดังนั้นของขวัญที่จักรวาลมอบให้ มันอาจจะไม่ได้เป็น คุณต้องมองโชคลาภให้มันมีหลายๆรูปแบบ คุณอย่ามองว่าโชคลาภของคุณเนี่ยจะต้องถูกหวยอย่างเดียวนะครับ ผม อันนี้ผมขอแชร์แล้วกันเนาะ อยากให้คุณได้ฟังเรื่องเกิดเมื่อวานเองนะครับ ผม ไปซื้อ อ่า ไปซื้อกางเกงนะครับ แล้วก็ไปซื้อที่ร้านนั่นแหละ ผมซื้อตัวเดียวนะครับ แล้วก็ผมก็ไปจ่ายเงิน ผมรอมีคนยืนจ่ายเงินของผม อ่า มีจ่าย เอ่อ มียืนจ่ายเงินอยู่แล้วนะครับ คนนึงเนาะ ก็เขาซื้อหลายตัวมาก แล้วเขาก็แบบ บอก อ่า เจ้าของร้านแบบลดให้ไม่ได้หรอนะครับ ลดให้หน่อยสิ อะไรแบบนั้น แล้วก็ เจ้าของร้านเหมือนทำหน้าแบบเซ็งๆเนาะ ผมก็ไม่ได้อะไร ก็ เออ ดูเขาเซ็งๆแหละ แต่เขาก็เหมือนจำใจลดให้ ผมก็ไม่ได้อะไร ผ่านไปพอแบบเขาบอกพี่มาเช็คตังค์เลยนะครับ มาจ่ายเงินเลย ผมก็ตั้งไป ผมไม่ได้คิดอะไร เขาลดให้ผม เขาบอกเดี๋ยวผมลดให้ แบบนี้เลยครับ ผมแบบ ผมก็เลยแบบขอบคุณแล้วในใจผม ผมรู้สึกว่าเออโชคดีจังเลยอะ เราโชคดีมากๆ เราไม่ได้ร้องขออะไรเลยนะ เราแบบอยากจะจ่ายเต็มด้วยซ้ำ แต่แบบเขาลดให้เอง ผมแบบ เลยบอกว่านี่แหละโชคดี ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้ผม มันอาจจะไม่ได้เป็น อ่า ส่วนลดที่มันเยอะ แต่ผมรู้สึกว่าเออมันโชคดีอะที่เราได้ลดอะ ไอคนที่เขาอยากขอส่วนลดเขายังไม่ได้ลดเลยอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้น อยากให้คุณลองมอง ของขวัญที่จักรวาลส่งให้คุณเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากๆนะครับ มันมาจากส่วนลดนี้ก็ได้ มันมาจากการช่วยเหลือแปลกๆก็ได้ มันมาจากโชคลาภต่างๆก็ได้นะครับ แน่นอนว่าคุณจะได้ของขวัญการช่วยเหลือจากจักรวาลเข้ามานะครับ แน่นอนก็ น่าจะครบถ้วนครับชาวราศีมังกร หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามมีความหมายสำหรับช่องนี้มากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนทุกการ donate ทุกการ support สนับสนุนต่างๆ ก็ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปมันนานไปหรือผมพูดเยอะไป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในเจตนาคืออยากให้คุณเห็นครับว่า สิ่งที่ผมฝึกมาตลอดระยะเวลา สาม ปีจะเข้า สี่ ปีในเรื่องของกฎแรงดึงดูดพลังงานบวกหรือการคิดว่าตัวเองเป็นคนโชคดีหรือมีสิ่งดีๆอ่ะ มันเห็นผลจริงๆนะครับ มันเห็นผลจริงๆ ผมไม่ได้มโนหรืออะไรเลย นี่คือสาบานเลยนะครับ ว่ามันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผม ทุกๆอย่างที่ผมแชร์ที่เล่าไป มันเกิดขึ้นกับผมจริงๆ ทั้งความโชคดีนะครับที่เข้ามา ดังนั้นผมบอกกับจิตตัวเองทุกวันครับ อธิษฐานจิตกับตัวเองทุกวันครับว่าให้ตัวเองเป็นคนโชคดีและขอให้โชคดีเข้ามาในหลายๆรูปแบบนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้คุณจะเอาเทคนิคไปใช้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ